กินข้าวเที่ยงกันเด้อ มาเด้อมากินข้าวเที่ยงกันเด้ออุ้ยกว่าจะเสร็จ วันนี้มีต้มจับฉ่าย ซี่โครงหมู ต้มจับฉ่ายนี่เราต้มกับ หัวกะหล่ำปลีเราไม่มีกวางตุ้ง หายาก ก็เนี่ย ต้มซี่โครงหมู วันนี้วันหยุดอยู่บ้าน ปลูกผักรดน้ำต้นไม้ โน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ หิวข้าว ก็กินตามมีตามเกิดไม่ได้ไปอะไรมากมาย ต้มกะหล่ำปลีจับฉ่าย ซี่โครงหมู กะหล่ำปลีขาว เปิดประตู แมลงวันเข้ามาเยอะ ได้กลิ่นซี่โครงหมู ตอนนี้พักร้อนแล้ว5 อาทิตย์ เริ่มพรุ่งนี้ อยู่บ้านก็ ทำนู่นทำนี่ไปพักผ่อนบ้าง เราโหมงานหนักมาทั้งปีแล้ว ได้พัก5 อาทิตย์ ยังไม่รู้ว่าจะได้ ไปไหนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเหตุการณ์ ก็วันนี้ก็เลย ก็แก๊กแก๊กอยู่บ้าน ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ พยายามทำ YouTube ทำคลิป เรียนรู้เพราะเราเป็นช่องใหม่เราก็ยังไม่ค่อยเก่ง เราก็พูดไม่เก่งอะไรมากมายเราก็ทำคลิปแบบข้างหลัง ก็ อัดคลิปอัดอะไร เพราะเราไม่เก่ง พูดก็ไม่เก่งก็ ทำงานก็ สุดท้าย ดีแต่มีผู้ช่วยที่เป็น เขาเรียกเด็กฝึกงานมาช่วยอาทิตย์ละ2 วัน ก็ เราช่วยเขาหรือเขาช่วยเราก็ไม่รู้นะ เพราะเราเป็นฝ่าย ฝึกเขา เราเป็นฝ่ายฝึกเขาฝึกภาษา ฝึกการทำงานฝึกภาษา เขามาเพื่อจะเรียนรู้ภาษาสวีเดน เป็นเด็กฝึกงาน ลำบากนะ เพราะเราเองเราก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรนักหนาหรอกภาษานะแต่เราก็พูดได้ฟังออก พอเขียนได้ ภาษางานมันก็พอสอนเขาได้ แต่เวลาเรามันน้อยงานมันเยอะ มันก็จะแบบทำให้เราเหนื่อย เหนื่อยใจเราต้องเป็นคนที่แบบ ใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะทำงานกับพวกเนี้ย ถ้าเราพลาดนิดนึงในการทำงานการพูดหรือออกอารมณ์ไปกับเขาเนี่ย ผลลัพธ์คือเขาจะรีบเขาจะฟ้อง มันก็จะเป็นผลเสียกับเรา บางทีเขาไม่ได้เข้าใจว่าเราเป็นผู้สอนน่ะ เรามีความอึดอัดขนาดไหน เพราะภาษามันพูดไม่เข้าใจ เราต้องมาใช้ภาษาใบ้ เราต้องมาทิ้งงานของเรา มาเพื่อ จะมาสอนเขาว่าทำอย่างนี้นะเธอทำอย่างนี้นะเธอ เพราะเขาไม่ได้เข้าใจภาษามันยาก ยากและเหนื่อย แทนที่จะได้มาช่วยแบ่งเบาภาระเรากลับกลายเป็นภาระ ก็ ไม่ใช่ ไม่ได้ดีทุกเรื่องไป ก็ดีเป็นบางเรื่องไป ต้มอร่อยมากเลย มาเด้ออร่อย ต้มจับฉ่ายกะหล่ำปลีอร่อยมาก อร่อย มาเด้อมาเด้อ มาละเสียงเปิดประตูบ้าน เขาไม่รู้ว่าเราอัดวิดีโอ ต้มจับฉ่ายได้อร่อยมาก จับฉ่ายอร่อยมากเลยมา มาแล้วซื้อของมาทิ้งแล้วไปละ กลัวหลุด อาทิตย์หน้าเขาทำคนเดียวหัวหน้า แม่บ้าน กับเด็กฝึกงานอีกคนคนภาษาเดียวกันเขาไม่มีปัญหาหรอก รับเด็กมากี่คนกี่คนมาก็ทิ้งให้เรา คนก่อนนั่นก็2 ปีครึ่ง มาทีแรกก็ปัญหาเลยฟ้อง นี่ก็หลงเขาจะเป็นจะตาย เป็น โพกหัวเลยกัน ชอบแต่พวกโพกหัวเลยกันนั่นแหละ เราไม่ต้องพูดตรง พวกโพกหัวเลยกันอ่ะ มันเอากันดี จับฉ่ายต้มได้อร่อยมากเลย เจียวกระเทียม หอมๆ แล้วก็เอาเนื้อลงไปผัด แล้วค่อย เอาผักลง สุดยอด สามีเขาเกษียณแล้ว เหลือแต่เรา10 กว่าปี โอ้ย ทำงาน ยิ่งกว่ากรรมกรบ้านเราอีก อย่าว่าเด้อถ้าไม่สู้จริงๆอยู่ไม่ได้นะ งานอะ งานที่เนี่ย สารพัดปัญหา ถ้าไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้จริงๆนะ งานที่เนี่ยมากี่คนกี่คนก็อยู่ไม่ได้ ไอ้ที่มันอยู่ได้ก็อยู่ได้พวกมีปัญหาด้วยกันอ่ะ มันไม่ยอมหนีไปไหน อีแอบเขาเรียกอีแอบ ทำงานแอบ พวกต่างชาติเยอะ หลายภาษา ที่ไหนก็มีปัญหาเหมือนกันนั่นแหละ อยู่ที่เราจะทนได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เดี๋ยววันนี้ก็ เย็นๆก็ จะต้อง เอาผักไปลงอีกผักสะระแหน่ที่เราปลูกไว้ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็นั่นแหละได้พักผ่อนอยู่บ้านก็รีแลกซ์ไป หัดทำ YouTube ก็นั่นแหละทำผิดบ้างถูกบ้าง ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็คุยไม่เก่งคุยคนเดียวไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยววันหลังจะลองหาเพื่อนคุยดู กำลังวางแผนเนี่ยวันนั้นไปซื้อน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ซื้อที่ ห้างเยอรมัน ห้างเยอรมัน เขาสั่งจากเมืองไทยเป็นของเขาโดยตรงเลยเป็นชื่อของเขา อร่อยใช้ได้แล้วก็ไม่แพงด้วย น้ำจิ้มไก่ ของเยอรมันแต่เขาสั่งผลิตจากเมืองไทย แต่ใส่แบรนด์เขา นั่นแหละ โอเคนะคะฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ก็ ยังไงก็ ค่อยพบกันใหม่ก็จะฝึกพูดให้เก่งๆกันนี้ก็ วางแผนว่าจะคุยเรื่องอะไร โอเคนะคะ